สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกๆคนเลยนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับสบายดีไหมครับ อ่าอย่าซุกซนอย่าดื้อกับคุณพ่อคุณแม่นะครับตั้งใจทำงานและช่วยเหลืองานบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเมื่อนักเรียนอยู่บ้านนะครับอย่านิ่งดูดายนะครับช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ทุกครั้งเมื่อมีโอกาสนะครับอย่าเล่นแต่เกมเชื่อฟังคุณครูอีกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนักเรียนคุณครูจะสอนในวิชาการงานอาชีพนั่นเองนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับในเรื่องของอะไรครับ อ่ารู้จักใช้รู้จักรักษานั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเปิดหนังสือแบบเรียนนะครับ ไปในหน้าที่หนึ่งของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนั่นเองนะครับนักเรียนก็จะเจอ หัวข้อหลักๆเลยนะครับนั่นก็คือรู้จักใช้รู้จักรักษานั่นเองนะครับนักเรียนถ้าพร้อมแล้วนะครับไปศึกษาและเรียนรู้วิชาการงานอาชีพกันเลยนะครับไปเลยครับ นักเรียนครับอยู่ที่บ้านนักเรียนช่วยเหลืองานบ้านให้คุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าครับ อู๊ดช่วยแม่กวาดบ้านครับครู อาร์ตช่วยพ่อล้างรถครับ อ้นช่วยคุณแม่ล้างจานครับ ปลายฟ้าค่ะหนูช่วยคุณแม่ทำอาหารค่ะครูอนันต์ เก่งมากๆเลยนะครับนักเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แถมยังช่วยเหลืองานบ้านคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยนะครับแสดงว่านักเรียนนะครับรู้จักศึกษาและเรียนรู้การทำงานเมื่ออยู่ในบ้านนั่นเองนะครับคุณครูขอชื่นชมนะครับสำหรับคนที่ช่วยเหลืองานบ้านให้คุณพ่อคุณแม่นะครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วนักเรียนที่อยู่ทางบ้านล่ะครับช่วยเหลืองานบ้านให้คุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าครับ ไม่ใช่เล่นแต่เกมดูแต่หนังเล่น เฟซบุ๊ก เล่น ไลน์ เล่น TikTok แบบนี้ไม่เอานะครับนักเรียน ควรจะศึกษาหาความรู้ให้กับตนเองอยู่ตลอดเวลานะครับยกตัวอย่างเช่นการอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนั่นเองนะครับ แล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไรครับกับภาพนี้เปิดภาพมาเลยครับ อ่าภาพนี้ก็คือเป็นเด็กนะครับกำลังเล่นเกมอยู่ที่บ้านนะครับเห็นไหมครับคุณพ่อคุณแม่เรียกไม่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมลุกออกจากหน้าจอคอมพิวเตอร์นี่เองนะครับแสดงว่าเป็นเด็กติดเกมนั่นเองนะครับ การเล่นเกมนะครับควรจะเล่นให้เป็นเวลานะครับมีเวลาพักให้กับตนเองบ้างนะครับมิฉะนั้นนะครับสายตาของเราจะ เสื่อมลงนั่นเองนะครับมีปัญหากับระบบสายตานะครับนักเรียนระวังนะใครเล่นเกมมากๆนะครับจะมีปัญหาด้านสายตานะครับอาจจะทำให้นักเรียนตาบอดก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วนักเรียนนะครับอยู่ที่บ้านเป็นเด็กติดเกมกันหรือเปล่าครับ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนนะครับคงจะไม่เป็นเด็กติดเกมนะครับ เพราะนักเรียนทุกคนนะครับเมื่ออยู่โรงเรียนนะครับคุณครูได้สังเกตว่านักเรียนนะครับมีความตั้งใจเรียนและศึกษาและขยันหมั่นเพียร อยู่ตลอดเวลานั่นเองจึงเป็นคนเก่งของคุณครูนั่นเองนะครับนักเรียนทุกคน ต่อไปนะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบเรียนนะครับไปในหน้าที่สองนั่นเองนะครับ เราเป็นนักเรียนนะครับเราก็จะต้องเรียนและเราก็จะต้องรู้จักการทำงานอีกด้วยนะครับถึงจะเป็น เด็กนักเรียนที่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ การทำงานโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการทำงานในบ้านนะครับหรือการทำงานในโรงเรียน เราก็ควรทำตามลำดับขั้นตอนของกระบวนการการทำงานนั่นเองนะครับเพื่ออะไรครับ อ่านะครับก็เพื่อที่จะทำให้งาน ประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนนะครับไม่ทำตามลำดับขั้นตอนของกระบวนการทำงานนะครับ เราก็จะเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับที่เราไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราทำงานไปแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงมีลำดับขั้นตอนของกระบวนการการทำงานนั่นเองนะครับมันก็จะช่วยให้งานที่เราทำนะครับออกมามีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับเราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของ กระบวนการในการทำงานนั่นเองนะครับ กระบวนการในการทำงานมันคืออะไรครับ อ่านะครับมันก็คือการลงมือทำงานต่างๆนะครับด้วยตนเองโดยมุ่งเน้นการฝึกฝนวิธีการทำงานอย่างสม่ำเสมอเป็นลำดับขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานกลุ่มหรือการทำงานเดี่ยวนะครับเพื่อที่จะให้งานเป็นไงครับ อ่าก็เพื่อที่จะให้งานบรรลุตามเป้าหมายที่เราวางไว้นั่นเองนะครับนักเรียน เห็นไหมครับมันก็จะสามารถแบ่งเป็นสี่ขั้นตอนต่างๆนะครับมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการวางแผนนั่นเองใช่ไหมครับ อ่า ขั้นตอนที่สองก็คือการปฏิบัติงาน ขั้นตอนที่สามก็คือการตรวจสอบงานนั่นเอง และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการปรับปรุงแก้ไขนั่นเองนะครับนักเรียน และต่อไปนะครับเราจะไปดูในเรื่องของการวางแผนงานการปฏิบัติงานการตรวจสอบงานและการปรับปรุงแก้ไขงานนั่นเองนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับไปศึกษาและเรียนรู้กันเลยนะครับไปเลยครับ อ้ายผมคิดอะไรไม่ออกเลย เอ๊ะวันนี้จะทำงานประดิษฐ์อะไรนะ วันนี้จะทำงานอะไรดี คิดไม่ออกเลย เพื่อนๆทางบ้านช่วยผมคิดหน่อยนะครับ เด็กๆไม่ต้องคิดอะไรกันมากเลยนะครับ ในการทำงานของเรานะครับ อันที่หนึ่งก็คือเราก็จะต้องวางแผนกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าจะทำอะไรนะครับ การวางแผนการทำงานมันก็คือเป็นการกำหนดรายละเอียดของการทำงานไว้ล่วงหน้านั่นเองนะครับ นักเรียนว่า เราต้องคิดแล้วนะครับว่าเราจะทำอะไรนั่นเองอ่ะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับที่เราคิดไว้ว่าเราจะทำอะไรนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วเราทำไปทำไมครับ เมื่อรู้แล้วเราจะทำเมื่อไหร่ล่ะครับ แล้วใครล่ะครับที่เป็นคนทำ แล้วทำอย่างไรครับ เราจะใช้วัสดุอะไรบ้างล่ะครับในการทำงาน แล้วงานของเราจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ เห็นไหมครับนักเรียน อันนี้ก็คือกระบวนการการวางแผนนั่นเองว่าการที่เราจะทำงานใดงานหนึ่งนะครับ เราก็จะต้องคิดแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะทำอะไร ทำไปทำไม ทำเมื่อไหร่ ใครเป็นคนทำ ทำอย่างไร ใช้วัสดุอะไรทำ กำหนดเสร็จเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือแนวลำดับขั้นตอนของการวางแผนการทำงานนั่นเองนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ มันจะเป็นระบบเลยนะครับ ถ้านักเรียนมีการวางแผนการทำงานนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราวางแผนงานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องลงมือปฏิบัติงาน อันที่สองก็คือการปฏิบัติงานนั่นเองนะครับ นักเรียน มันคืออะไรครับ อ่ามันก็คือเป็นการนำแนวทางการทำงานที่กำหนดไว้ในแผนที่เราวางไว้นะครับ มาลงมือปฏิบัติตามลำดับขั้นตอนการทำงานนั้นๆนะครับ นักเรียน อ่ะยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ การประกอบอาหารนะครับ การทำความสะอาดห้องเรียน การรีดผ้า การซักผ้านะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของการลงมือปฏิบัติงานแล้วนะครับ เมื่อเราวางแผนเสร็จว่าเราจะทำอะไร เราก็เตรียมตัวนะครับที่จะลงมือปฏิบัตินั่นเองนะครับ โดยที่นักเรียนนะครับก็จะต้องศึกษาวิธีการที่ถูกต้องอีกด้วยนะครับ รวมถึงการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ให้พร้อมก่อนที่จะลงมือปฏิบัติอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนของการปฏิบัติงานนั่นเองนะครับ นักเรียน นักเรียนคงจะเข้าใจดีนะครับ ต่อไปนะครับดูหนังสือแบบเรียนในหน้าที่สามนะครับในข้อที่สามเรื่องอะไรครับ อ่าการตรวจสอบผลงานนั่นเองนะครับเมื่อเราวางแผนเสร็จแล้ว เราลงมือปฏิบัติงานแล้วนะครับ ข้อที่สามนะครับเราก็จะมีการตรวจสอบผลงานนั่นเองนะครับ การตรวจสอบผลงานนะครับเป็นการประเมินหลังจากปฏิบัติงานหรือเราลงมือปฏิบัติงานเสร็จแล้วนะครับนักเรียน เราก็จะต้องตรวจสอบดูว่าผลการทำงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของแผนการทำงานหรือไม่นะครับนักเรียน จากในภาพนะครับก็เป็นนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นระดับชั้นอนุบาลนั่นเองน้องๆอนุบาลนะครับกำลังทำอะไรครับ อ่านะครับน้องๆอนุบาลกลุ่มนี้นะครับกำลังลงมือซักเสื้อผ้านั่นเองนะครับเห็นไหมครับเตรียมกระมังใส่น้ำอ่ามีเสื้อผ้าและผงซักฟอกนั่นเองครับกำลังลงมือปฏิบัติเลยเห็นไหมครับ อ่าเมื่อลงมือปฏิบัติเสร็จแล้วนะครับน้องๆเขาก็จะมาตรวจสอบผลงานแล้วนะครับว่า เขาซักผ้ามันสะอาดไหมเห็นไหมครับตรงปกคอเสื้อนะครับมีคราบอะไรติดอยู่ไหมนะครับ ตรงแขนเสื้อนะครับมีคราบสกปรกติดไหมถ้ามีคราบนะครับน้องๆเขาก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขในขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะครับนักเรียน อันนี้ก็คือขั้นการตรวจสอบผลงานนั่นเองนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการการทำงานก็คืออะไรครับ มันก็คือขั้นตอนการปรับปรุงแก้ไขนั่นเองนะครับนักเรียน เป็นอย่างไรครับ อ่าเมื่อเรามีการวางแผนนะครับเราลงมือปฏิบัติเราตรวจสอบผลงานแล้วเมื่อผลงานมันยัง บกพร่องอยู่นะครับเราก็จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขนั่นเองนะครับ การปรับปรุงแก้ไขงานนะครับเป็นการนำข้อบกพร่องของงานที่เราตรวจสอบพบนะครับมาแก้ไขนั่นเองนะครับนักเรียน โดยคิดหาวิธีนะครับมาปรับปรุงแก้ไขว่า จะทำยังไงนะครับให้งานสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้นั่นเองนะครับนักเรียนอ่ายกตัวอย่างนะครับ อ่าจากภาพที่แล้วนะครับคุณครูได้ยกตัวอย่างว่าอ่าเด็กอนุบาลเขาซักเสื้อผ้าอยู่ใช่ไหมครับอ่าเขาตรวจสอบแล้วเขาว่าพบมีคราบสกปรกติดอยู่ตรงที่ปกคอเสื้อนั่นเองนะครับและก็มีคราบเหลืองนะครับติดอยู่ที่แขนเสื้อใต้รักแร้นั่นเองนะครับ อ่าเขาก็จะคิดหาวิธีเอ๊ะจะทำยังไงถึงจะให้ตรงบริเวณนี้มันสะอาดนะครับเขาจึงมีการปรับปรุงแก้ไขเขาก็คิดหาวิธีแล้วนะครับเขาก็พบวิธีการแก้ไขแล้วนั่นก็คือ การใช้น้ำยาซักผ้านะครับ เทลงไปตรงบริเวณปกคอเสื้อ หรือว่าตรงแขนเสื้อใต้รักแร้นะครับอ่าแล้วแช่น้ำไว้สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที แล้วเขาก็จะนำไปซักต่อนั่นเองนะครับ มันก็จะทำให้เสื้อผ้าตรงบริเวณปกคอเสื้อและแขนเสื้อใต้รักแร้นะครับ มันก็จะสะอาดนั่นเอง เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการปรับปรุงแก้ไขนะครับ เมื่อเราตรวจสอบแล้วพบว่ามีปัญหา เราก็ต้องคิดหาวิธีมาแก้ไขนั่นเองนะครับนักเรียน และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ กระบวนการในการทำงานนั่นเองนะครับ เป็นการทำงานตามลำดับขั้นตอนของกระบวนการการทำงานนะครับ จะทำให้งานเกิดประสิทธิภาพและสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่เรา ระบุไว้นะครับ ตามวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้นั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนดูภาพตัวอย่างการวางแผนการกวาดบ้านนะครับ ดูจากหนังสือหรือว่าดูจากในคลิปวิดีโอของคุณครูเจนก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือเด็กทั้งสองคนนะครับกำลังทำความสะอาดบ้านนะครับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เขากำลังกวาดบ้านอยู่นะครับ คุณครูถามว่าเขาทำอะไรครับ อ่า เขาก็กำลังกวาดบ้านนั่นเองนะครับ เขาทำทำไมครับ อ่า ก็เพื่อที่จะให้บ้านน่าอยู่นั่นเอง และช่วยเหลืองานบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ แล้วเด็กทั้งสองคนทำเมื่อไหร่ครับ อ่า เขาก็ทำเช้าวันเสาร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเอง หรือ เจ็ดโมงเช้านั่นเองนะครับนักเรียน แล้วเขาใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง มันก็จะมีไม้กวาด ที่ตักผง และถังขยะอีกด้วยนะครับ แล้วเด็กคนนี้ทำอย่างไรล่ะครับ เด็กคนนี้ก็จะต้องศึกษาวิธีจากคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้สอนนะครับ และทำตามขั้นตอนของการกวาดบ้านนะครับ จากนั้นเขาก็จะตรวจสอบความสะอาดของบ้านนะครับ เมื่อพบว่าบริเวณใดที่บ้านมันยังสกปรกอยู่นะครับ เขาก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขโดยการกวาดซ้ำหรือถูซ้ำก็ได้อีกเช่นกันนะครับ อันนี้นะครับนักเรียนก็คือตัวอย่างการวางแผนการกวาดบ้านนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนจะทำงานอะไรใดๆก็ตามนะครับ นักเรียนก็จะต้องรู้จักการวางแผน เช่นแผนภูมิรูปภาพนะครับ ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างในวันนี้นั่นเองนะครับ การทำงานตามกระบวนการการทำงานนะครับ มันก็จะเกิดประโยชน์กับตัวของเราอีกด้วยนะครับนักเรียนอ่ะมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับของการทำงานตามกระบวนการการทำงานเราไปดูกันเลยนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับมันก็จะช่วยฝึกให้เรานะครับรู้จักวิธีการทำงานตามลำดับขั้นตอนนั่นเองนะครับนักเรียนรวมถึงการปลูกฝังนิสัยที่ดีในการทำงานอีกด้วยนะครับ ในข้อที่สองนะครับ มันก็สามารถทำให้เรานะครับจัดเตรียมเครื่องมือหรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับได้เหมาะสมกับงานนั่นเองนะครับเมื่อเรามีการวางแผนในการทำงานแล้วนะครับ ข้อที่สามนะครับมันยังช่วยประหยัดเวลาในการทำงานให้เราอีกด้วยนะครับ เราก็ไม่ต้องคิดไปทำไปนะครับซึ่งการคิดไปทำไปมันอาจจะได้งานที่ไม่ตรงกับ จุดมุ่งหมายที่เราวางไว้นั่นเองนะครับนักเรียน ในข้อที่สี่นะครับมันยังช่วยป้องกันปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นขณะที่เรานะครับกำลังปฏิบัติงานอยู่นะครับอ่ายกตัวอย่างเช่น ขณะที่เราซักผ้านะครับพบคราบสกปรกที่แขนเสื้อใช่ไหมครับแต่ไม่มีแปรงถูผ้านะครับ ทำให้เราต้องหยุดชะงักนั่นเองหยุดซักนั่นเองนะครับเพื่อไปค้นหาแปรงถูผ้ามาใช้นะครับมันก็จะทำให้เสียเวลาในจุดตรงนั้นอีกด้วยนะครับนักเรียน และข้อสุดท้ายข้อที่ห้าก็คือช่วยทำให้เรานะครับทำงานได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับนักเรียน และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ ประโยชน์ของการทำงานตามกระบวนการการทำงานนั่นเองนะครับนักเรียน นักเรียนก็สามารถปฏิบัติตามขั้นตอนของการทำงานเป็นกระบวนการการทำงานได้เช่นกันนะครับเมื่ออยู่ที่บ้านนะครับ ต่อไปนะครับคุณครูก็จะมาสรุปเนื้อหาในเรื่องของ กระบวนการในการทำงานนั่นเองนะครับ กระบวนการในการทำงานนะครับมันก็จะมีกระบวนการซึ่งมีด้วยกันอยู่สี่ขั้นตอนนั่นเองครับ ได้แก่อันที่หนึ่งก็คือ การวางแผน อันที่สองก็คือ การลงมือปฏิบัติงาน อันที่สามก็คือ การตรวจสอบผลงานนั่นเองนะครับ และอันสุดท้ายก็คือการปรับปรุงแก้ไขงานนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับทั้งสี่หัวข้อก็คือ กระบวนการในการทำงานที่จะทำให้งานนะครับออกมาประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับนักเรียน หลังจากที่นักเรียนนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับ กระบวนการในการทำงานกันไปแล้วนะครับ คุณครูก็จะมอบหมายงานให้อยู่สองงานด้วยกันนะครับ งานที่หนึ่งก็คือให้นักเรียนนะครับ เขียนการวางแผนการทำงานนะครับ ที่นักเรียนชอบมาหนึ่งชนิดงาน ไม่ว่าจะเป็นงานที่บ้านหรืองานที่โรงเรียนก็ได้นะครับ ในกระดาษ เอ สี่ นะครับทำเป็นลักษณะดังตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ยกตัวอย่างมาหนึ่งชนิดงานที่นักเรียนชอบนะครับ ส่วนงานที่สองก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในกิจกรรมที่หนึ่งและกิจกรรมที่สองนะครับ ในกิจกรรมที่หนึ่งนะครับเขาให้นักเรียนเขียนแผนความคิดเกี่ยวกับการทำงานบ้านให้เสร็จตามกำหนดนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้นะครับนักเรียนก็ไปดูในหนังสือในเรื่องของ กระบวนการทำงานทั้งสี่หัวข้อนะครับ เอามาใส่ ให้ครบนะครับ ตามที่เขาระบุไว้ ในแบบฝึกหัดนะครับ ส่วนในกิจกรรมที่สองนะครับ เขาให้วางแผนการทำงานบ้านใช่ไหมครับ อ่า นักเรียนอาจจะเอาแบบ จากใบงานของนักเรียนก็ได้มาเติมใส่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นงานบ้าน งานโรงเรียนก็ได้นะครับ แล้วก็บอกวัตถุประสงค์ บอกแผนการทำงาน สรุปผลการปฏิบัติงานนะครับ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่นักเรียนพบ และสุดท้ายก็คือวิธีการแก้ไขนะครับ นักเรียนอาจจะเอาแบบอย่างมาจากใบงานที่นักเรียนทำก็ได้นะครับ วันนี้นะครับคุณครูให้ทำงานอยู่สองงานด้วยกันนะครับ หวังว่านักเรียนนะครับคงจะเข้าใจงานที่คุณครูมอบหมายนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจนะครับให้ถามคุณครูฝนอภิรดีได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ